ต่อไปนะคะ คนที่เกิดราศีพฤศจิกนะคะ ในเดือนกันยายนของคุณ คุณจะเจออะไรบ้างนะคะ หยิบให้5ใบค่ะ ใบแรกนะคะ ราชินีถือดาบค่ะ ใบที่2นะคะ The Hangman ค่ะ ใบที่3นะคะ The Tower ค่ะ ใบที่4ค่ะ ไพ่บาทหลวงนะคะ ใบที่5ค่ะ Strength ค่ะ คนที่เกิดราศีพฤศจิกนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะเจอนะคะ อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้ คุณจะฝ่าฟันไปได้ค่ะ คุณจะมีเรื่องให้เครียดให้ปวดหัวนะคะ นอนไม่หลับนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องปัญหาในบ้านของคุณนะคะ อาจจะมีข้าวของพังเสียหายต้องซ่อมนะคะ แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ใบนี้นะคะ ใบสุดท้ายบอกว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิง นั่นหมายความว่า สิ่งที่คุณคิดทำก็แล้วแต่นะคะ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แล้วมันจะสำเร็จ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ผู้หญิงนะคะไพ่ในนี้ก็อาจจะหมายความว่า คุณมีผู้หญิงคอยช่วยเหลือผลักดันทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ ในเดือนกันยายนของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ขอสรุปเลยนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ของคุณ คุณจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามานะคะทำให้คุณปวดหัวไม่สบาย คิดมากนอนไม่หลับนะคะ แถมบ้านของคุณเองก็จะมีแต่เรื่องวุ่นวายนะคะ ข้าวของพังเสียหายหรือคนในบ้านเจ็บป่วย มีแต่ปัญหาเข้ามานะคะ แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ถึงแม้เรื่องราวมันจะเลวร้าย ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ คุณจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ และคุณเองก็มีผู้หญิงคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะคะทำให้คุณผ่านพ้นสิ่งต่างๆมาได้นะคะ ถ้าถูกใจกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ